ร้อมกับล้อแม็กนะครับสีทองน้ำตาลแบบนี้นั่นเองนะครับโช้คแม็กที่มันมีกระบอกโช้คแก๊สแยกออกมาแบบนี้พร้อมกับสปริงสีน้ำเงินแบบนี้มาให้นะครับก็จะบอกได้ตั้งแต่นะครับเลขไมล์นะครับอย่างเลขไมล์คันนี้ก็วิ่งมาอยู่ที่ 11,000 กิโลนะครับ สวัสดีครับวันนี้ร้าน MC มอไซค์นะครับมีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนั่นก็คือเจ้า Yamaha NMAX คันนี้นั่นเองนะครับคันนี้จะเป็นรถปี 2021 นะครับผมมาพร้อมกับสีดำหล่อๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตัดกับตัวล้อแม็กที่เป็นตัวสีทองน้ำตาลแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้สภาพตัวรถอะไรต่างๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม
สวัสดีครับร้าน MC มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมวันนี้นะครับผมมาให้บริการรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองถึงหน้าบ้านของลูกค้านะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์ได้ราคาสูงนะครับสามารถส่งรูปรถนะครับมาตีราคาซื้อขายได้เลยนะครับที่ ID Line @mc1331 มีตัวแอดนำหน้าด้วยหรือจะโทรมาหาผมก็ได้นะครับที่เบอร์มือถือ 080-558-0396 นะครับผมทางร้านเรานะครับไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านนะครับพร้อมกับการจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับมีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายครบชัดเจนหมดเลยนะครับใครอยากจะขายรถรุ่นไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยววันนี้นะครับเราไปดูคลิปวิดีโอรถกันนะว่าวันนี้ผมได้รถอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยครับขอบคุณครับ
เริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยนะครับชุดด้านบนนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างนะครับก้านมือเบรกหรือว่าปลอกแฮนด์ตุ้มปลายแฮนด์อะไรพวกนี้เนี่ยคันนี้ยังจะเป็นของเดิมๆทั้งหมดอยู่นะครับในส่วนด้านหน้านะครับที่เขาจะมีการเปลี่ยนมาก็คือในเรื่องของชิลด้านหน้านั่นเองนะครับที่เป็นชิลสีใสแบบนี้นะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น NMAX เนี่ยเขาจะเป็นชิลสีดำนะครับแต่อันนี้เจ้าของเลือกที่จะใช้เป็นชิลใสนะครับเพื่อให้เห็นตัวคอนโซลด้านในนะครับหรือว่าชิ้นพลาสติกสีดำด้านในนั่นเองนะครับในส่วนของชุดสีทางด้านหน้านะครับตัวเนื้อสีนะครับผมก็ดูสวยงามตามปกตินะครับต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นสีดำด้านนะครับมันเป็นสีที่มีความแบบเขาเรียกว่าสีเหลื่อมๆนะครับผม ก็จะเรียกว่าเป็นสีประเภทด้านละกันนะครับผมส่วนไฟด้านหน้านะครับก็จะเป็นไฟหน้า2ชั้นแบบนี้นะครับระบบแสงไฟเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบแสงสีขาวนะครับผมแล้วก็ในส่วนของปลายบังโคลนนะครับคันนี้อาจจะมีรอยนิดนึงนะครับตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับบริเวณของปลายบังโคลนนะครับแต่ในเรื่องของจอบังโคลนเนี่ยทั้ง2ฝั่งนะครับคันนี้ยังมีติดมาให้ครบเหมือนเดิมนะครับไม่มีข้างไหนแตกหรือว่าชำรุดสูญหายเขาเรียกว่าแตกชำรุดนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของจานเบรกเนี่ยคันนี้ยังเป็นจานเดิมนะครับเนื้อสัมผัสของจานอะไรต่างๆก็คือยังเรียบเนียนตามปกตินะครับรุ่นนี้นะครับระบบเบรกเนี่ยเขาจะให้มาเป็นตัว ABS นะครับนี่แล้วก็คันนี้นะครับยางด้านหน้านะครับสภาพดอกยางให้เห็นแบบนี้เลย เห็นไหมยางด้านหน้าใหม่ๆเลยนะครับผมดอกยางอะไรต่างๆก็สภาพเรียกได้ว่าดูสวยๆนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับสีทองน้ำตาลแบบนี้นั่นเองนะครับต่อมานะครับเรามาดูกันในส่วนของชุดสีทางด้านข้างตัวรถกันนะครับเริ่มจากด้านข้างฝั่งนี้กันก่อนนะครับตัวชุดสีทางด้านข้างฝั่งนี้นะครับสภาพตัวสีเนี่ยโดยรวมก็ถือว่าสวยงามนะครับแต่อาจจะมีแบบตำหนิรอยตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็พยายามเอามือปัดฝุ่นให้ดูนะครับช่วงนี้มันจะ แถวบ้านผมเนี่ยเขาจะมีไอ้ต้นอะไรนะดอกหญ้าป่ะเขาจะเรียกว่าดอกหญ้าครับมาปลิวมาโดนรถบ่อยหน่อยนะครับนี่ก็จะเป็นดอกหญ้าประมาณนี้นี่ใครเผื่อใครไม่รู้จักนะครับว่ามันคือดอกอะไรนี่อันนี้มันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ดอกแบบเนี้ยนะครับผมเนี่ยมันจะค่อนข้างปลิวมาติดกับที่รถบ่อยหน่อยนะครับช่วงนี้แล้วก็ ตัวบริเวณของใต้บังโคลนเนี่ยหรือว่าใต้ท้องผมใช้คำว่าใต้ท้องนะครับผมนี่ตรงนี้ก็จะไม่มีรอยกระแทกกับตัวฟุตบาทอะไรนะเท่ากับว่าฝั่งนี้เนี่ยชุดสีโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าสวยงามตามปกตินะครับผมและตรงจุดที่เราชอบเช็คกันประจำว่ารถคันนี้เนี่ยเคยล้มทางด้านนี้มาหรือเปล่านะครับก็คือตรงเหล็กพักเท้าตรงนี้นั่นเองนะครับอันนี้ให้ดูนะครับเนื้อเหล็กอะไรต่างๆก็ยังเนียนสวยตามปกตินะครับผมชุดสีนะครับทางด้านข้างฝั่งนี้นะครับหรือว่าด้านหลังเนี่ยเห็นไหมก็ยังดูสวยงามตามปกติเลยนะครับพวกโลโก้นะครับคำว่า nmax หรือว่าสติกเกอร์155นะครับก็คือยังมีติดมาให้ครบอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมานะครับในเรื่องของระบบกรองอากาศเนี่ยหรือว่าชุดข้างนะครับคันนี้เนี่ยจากที่ลองสตาร์ทฟังเสียงนะครับยังจะเป็นของเดิมๆอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็คันนี้นะครับจะมีเปลี่ยนนะครับในเรื่องของ ตัวนี้นะครับนั่นก็คือโช้คด้านหลังนั่นเองนะครับแบรนด์นี้ต้องบอกตามตรงว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามันเป็นของยี่ห้ออะไรนะครับแต่รู้ว่ามันเป็นโช้คแต่งที่มันมีกระบอกโช้คแก๊สแยกออกมาแบบนี้พร้อมกับสปริงสีน้ำเงินแบบนี้มาให้นะครับแล้วก็ยางด้านหลังเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นยางค่ายเดียวกันกับล้อทางด้านหน้าเลยนะครับนี่ให้ดูสภาพดอกยางนะครับก็คือดอกยางเนี่ยหนาๆนะครับตามที่เห็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สีล้อแม็กก็จะสวยๆเหมือนกันกับทางด้านหน้านั่นเองนะครับต่อมานะครับแผ่นทับทิม1 2นะครับแล้วก็3นะครับก็คือมีติดมาครบนั่นเองนะครับก็คือบางคนด้านหลังเนี้ยยังเป็นของเดิมๆอยู่ในส่วนของไฟท้ายนะครับก็ไม่มีตำหนิรอยแตกหรือว่ารอยร้าวนะครับแล้วก็ตัวจับมือด้านหลังเองเนี่ยสภาพต่างๆก็คือยังสวยงามตามปกติอยู่นั่นเองนะครับผม นี่ถ้าเรามาดูทางด้านฝั่งนี้นะครับเราจะเห็นชื่อของที่เขาติดแบรนด์โช้คเอาไว้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะแต่เนี้ยต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ทราบจริงๆนะว่ามันคือของอะไรนะครับนี่และถ้าเป็น nmax เนี่ยเขาด้านหลังจะมีเป็นจานเบรกแบบนี้มาให้นะครับก็คือรุ่นนี้มันจะเป็น ABS ด้านหน้าด้านหลังนั่นเองนะครับ ในส่วนของท่อรถนะครับคันนี้ยังจะเป็นท่อเดิมๆทั้งเส้นนะครับไม่มีการผ่าหรือว่าทำเสียงท่อแต่อย่างใดนะครับอันนี้ก็บอกกับลูกค้าให้รับทราบไว้ก่อนนะครับแล้วก็ทางด้านฝั่งนี้ต้องบอกว่าทางด้านฝั่งนี้เนี่ยจะมีรอยตำหนินะครับผมนี่ทางด้านฝั่งนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างในส่วนของชุดสีนะครับจะมีรอยประมาณอย่างนี้นะครับผมนี่แล้วก็รอยแบบรอยข่วนแมวนิดนึงนะครับนี่แล้วก็ประมาณตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็แจ้งให้กับลูกค้าได้รับทราบเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับก็มีตำหนินะอันนี้เราก็บอกลูกค้าตรงๆนะครับว่ามันมีตำหนิตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับแต่ใต้ท้องเนี่ยโดยรวมก็ยังถือว่าสวยงามตามปกติอยู่นะครับเท่ากับว่าตรงนี้จะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับตัวรถคันนี้นะครับไม่ว่าเราจะเปิดเบาะหรือว่าเปิดฝาถังน้ำมันเนี่ยเราสามารถที่จะกดปุ่มตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมเก๊ะด้านหน้าซ้ายนะครับก็จะมีช่องสำหรับชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือมาให้นะครับเก๊ะด้านหน้าขวาจะเอาไว้ใส่พวกแบบอารมณ์ประมาณกุญแจรถอะไรประมาณนี้นะครับผมตรงนี้เจ้าของเขาก็จะมีติดที่จับโทรศัพท์มือถือมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่พวก สัญลักษณ์ไฟอะไรต่างๆเห็นไหมสีตัวเขาเรียกงานสกรีนนะครับก็ยังติดเอาไว้ครบอยู่เหมือนทุกจุดเหมือนเดิมนะครับนี่ถ้าเป็นรถรุ่นนี้ก็จะมีระบบ idling stop มาให้นะครับมีไฟฉุกเฉินมาให้จากโรงงานนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดู U-Box กันหน่อยว่า U-Box รถรุ่นนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ใต้เบาะรถรุ่นนี้นะครับก็เรียกได้ว่าใหญ่ๆเลยสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ใบหนึ่งนะครับแล้วก็คันนี้นะครับยังมี book service นะครับกับสมุดคู่มือการรับประกันมาให้ครบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ต่อมามาดูกันที่หน้าจอตัวรถกันหน่อยนะครับว่าหน้าตาของเขาเป็นยังไง หน้าจอรถคันนี้นะครับผมก็จะบอกได้ตั้งแต่นะครับเลขไมล์นะครับอย่างเลขไมล์คันนี้ก็วิ่งมาอยู่ที่ 11,000 กิโลนะครับบอกเวลาได้มีไฟสีส้มขึ้นอันนี้คือ ABS นะครับบอกความเร็วบอกสถานะของอุณหภูมิเครื่องนะครับน้ำมันเราสามารถกดปุ่มตรงนี้นะครับเพื่อดูค่าต่างๆได้นะครับอย่างเช่นทิป1ทิป2นะครับพร้อมอัตราการกินน้ำมันแล้วก็ แบตเตอรี่ที่มีอยู่ในรถนั่นเองนะครับเตือนการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสายพานได้นะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมคราวนี้เรามาลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับก่อนที่จะสตาร์ทนะครับเช่นเคยเลยเอามือนะครับแตะให้ดูนะครับคอท่อแบบนี้นะครับว่าเครื่องเย็นๆสามารถจับคอท่อได้นะครับแล้วก็มากดปุ่มสตาร์ทฟังเสียงไปพร้อมกันแบบนี้ นี่คือเครื่องยนต์ติดเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเช็คกันในเรื่องของระบบไฟนะครับแต่อันนี้ผมขออนุญาตเปิดเป็นไฟฉุกเฉินไปเลยนะครับเพื่อจะได้ test ในเรื่องของแสงไฟเลี้ยวไปทีเดียวเลย นี่แสงไฟเลี้ยวก็จะประมาณนี้นะครับผมติดด้านล่างนะครับตัวนี้หลอดไฟทั้งสองฝั่งไม่มีข้างไหนขาดนะครับไฟด้านหน้าติดปกตินะครับ ไฟสูง สูงต่ำติดปกตินะครับนี่ประมาณนี้นะ แล้วก็ไปดูด้านท้ายกันบ้าง นี่ด้านท้ายไฟเลี้ยวติดนะครับไฟท้ายติดนะครับผมลองที่จะกำเบรกดูบ้างนี่ ต่อมานะครับมาลองฟังเสียงท่อรถกัน ลองเร่งเครื่องเพื่อดูอาการควันขาวหน่อยนะครับว่ารถคันนี้มีไหม คันเร่งนะครับบิดติดตามมือปกติเลย นี่หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับคันเร่งเนี่ยบิดติดตามมือได้ปกติเลยนะครับไม่มีอาการวูบหรือว่าวอดนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เดินเบาอะไรต่างๆได้ตามปกติชุดสีโดยรวมนะครับคันนี้ผมตีให้คะแนนอยู่ประมาณราวๆ 90% นะครับมันก็จะมีรอยนะครับที่ชี้ให้ดูนะครับทางด้านฝั่งนู้นมากกว่านะครับผมแต่เรื่องระบบไฟอะไรต่างๆเนี่ยก็คือปกติหมดทุกอย่างนะครับส่วนเรื่องราคาขายนะครับคันนี้ผมให้ราคาอยู่ที่ 18,900 บาทนะครับผมราคานี้นะครับเรารวมการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีก่อนที่จะส่งมอบรถคันนี้ให้นะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยเรามีการรับประกันเครื่องให้อีก 30 วันนะครับมีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้ แล้วก็ที่ร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับทั่วประเทศไทยเลยไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดส่งให้ได้หมด และก็รองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองด้วย หรือถ้าเกิดหากใครนะครับอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงก่อนนะครับก็สามารถมาได้เลยที่ซอยเพชรเกษม 77 หากมาไม่ถูกนะครับโทรหาได้เลยที่เบอร์มือถือ 080-558-0396 หรือจะ add ไลน์ร้านมาก็ได้ที่ ID Line @mc1331 มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมสามารถทักไลน์กันเข้ามาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสั่งซื้อรถสั่งจอง หรือว่าอยากจะขายรถนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ แล้วก็ตอนนี้นะครับรถที่ร้านจะมีรุ่นอื่นๆให้ได้เลือกซื้อนะครับผ่านหน้าเว็บไซต์ www.mcmocyc.com สามารถเข้าไปดูรถของที่ร้านได้ทั้งหมดจากหน้าเว็บไซต์เลยนะครับแล้วก็ ฝากลูกค้านะครับหากใครชอบคลิปการรีวิวรถบ้านนะครับที่เป็นรถซื้อมาแล้วจากเจ้าของแล้วก็มาขายนะครับโดยการถ่ายคลิปรีวิวให้แบบนี้นะครับชี้ให้ดูว่ารถคันนี้สภาพตัวรถเป็นยังไงอะไรยังไงกันบ้างนะครับรีวิวให้ฟังเสียงเครื่องนะครับระบบไฟนะครับก็หากใครชอบคลิปรีวิวกันแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ช่องนี้ให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ